น้องดำเอาปลามาใส่ของพี่น้อง
ตกได้บักน้อยๆ เอง ตกเด้อ
ปลาบ่หำ
คือได้ดุแท้
สิตึกไปเฮ็ดอะไรกินเนี่ย ตึกไปกินอยู่ไสหั่นน่ะ
เออ เอาถุยหั่นนะ
เพิ่นกำลังได้ปลา หำ หำ ระวังงัวตื่นเด้อ ให้มันกินน้ำ
มันสิตกแล้ว คันมันตกเฮาสิบ่โดดนำดอก
ปลานะ มันสิลี้ไปใส่น้องน้อยๆ หนึ่ง โอ้ย เมื่อยพี่น้อง แล่นมานำยายเงิง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีเบิดสุขุสุคน สบายดีป้าลุง เบิดสุหม่องสุบ่อน อยู่ไสก็ดี ต่างประเทศหรือว่านอกประเทศ อยู่ประเทศใดก็ตามเนาะ ที่เข้ามาชมคลิป ได้ยินแต่เสียงยายเงิงพี่น้อง ยายเงิงเพิ่นมาเก็บพี่ชัง เลาะป่าพี่น้อง มื้อนี้พาเลาะป่า เฮาสิมาลุ้นนำกัน มาเบิ่งนำกันว่า จักลุ้นหยังดอกพี่น้องเอ้ย เรื่อยๆ ว่าสิได้หยังติดกระต่ากระปุงมานำ ยายเงิง แม่ ก็จะว่าอยู่บ่ไกลๆ นี่ งัวเป็นหยัง โอ้ย กำลังลงห้วยพี่น้อง เย็นหลายพี่น้องเอ้ย อยู่ห้วย อยากลอยน้ำเด้ คือสิม่วน น้องดาวก็จักอยู่ไส แม่พี่น้อง น้ำห้วยน้ำฮ่อง เลาะป่าเลาะดงให้พี่น้องเบิ่ง ธรรมชาติบ้านนาเฮา ธรรมชาติบ้านนอก บ้านนอก ผู้ใดคิดฮอดบ้านหรือว่า อยู่ไสกะเบิ่งเนาะ พอได้มีความสุขนำกัน ก็สิแบบ ถ้าสิแบบประมาณกันเนาะ อันสาวซุยลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ก็สิแบบว่า คือแบบสาวซุยอยากเห็นประเทศนั่นประเทศนี่เนาะ บ่เคยเห็นบ่เคยไปก็เบิ่งในโทรทัศน์ก็ยังมีความสุขเด้พี่น้องเอ้ย พี่น้องก็สิคือกันอยู่บ่อยาก เห็นบ้านนอกบ้านนาก็มีความสุขคือกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่างน้ำยายเงิงตอนนี้ จักไปทางไหน ไปรูปๆสำรวจไข่โอ่ง หางัวบ่ซะ เวียกบ่งานนานบ่ดีเอางัวมาปล่อยงัวเสีย อยากลงมาเตือนกับเมื่อยละเตอพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาอยากมื้อนี้ทุกมื้อ เสียงไปชักต่ำๆต่ำๆในน้อง ไผเฮ็ดหยังก็ในน้องนะ แม่นแม่นอยู่ทางพุ่นนะ ไผแน่อยู่นะฮะ ป้าพี่น้องเอ้ย ทีมงาน อ้ายน้องสุเพิ่น ฮะ อะไรติ เสมองสบายนะ มาเที่ยงน้องดำพี่น้องดำแน่
สบายดีป่าลุง
โอ้ยเห็นแต่หัว ไปไปหาสิไปหาบ่าวขอดพี่น้อง ไปเบิ่งบ่าวขอดตึกแฮพี่น้องเอ้ย ได้พี่ช้างเดี๋ยวนี้ คอด สบายดีพี่น้องนะละ เห็นไหม
มาก่อนผมไปทางหนัง
สบายดีพี่น้องเมื่อนี้มาตึกแฮเนาะอยู่น้อง
พี่น้องเอ้ยซิกแพคเป็นหมัดเป็นหมัด ต่อไปจะสิกลายเป็นซิกโผนใช่ไหมจัง
ว่าได้ที่อ้วนและที่โผเลย
น้องดำฮักกูพี่น้องเอ้ยหูป้ากระโตอยู่พอ
คืนแม่หม้อหน่อยน่ะ ไปเลยเฮ็ดปวกไก่น้อย
ส่องกระต่ายยายเงิง เฮ็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง ยังคือดอกงามแท้ พี่น้องเฮ็ดปวกไก่น้อย ไม่ใช่ยายคือน้อยแต่แท้
โอ้ย
อันนี้
เฮ็ดปวกไก่น้อย
อันนี้คือเอิ้นว่าเฮ็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเคยเห็นอยู่บ่
ยามนี่ก็ยังมีเฮ็ดปวก มันเน่าเบิด
บ่ เอามาแกงแซ่บเท่านั้นนี่กะ อันเอิ้นว่าเฮ็ดปวกไก่น้อยเมื่อแกงขนมไม้ก็แซ่บเลย อันนี้ก็หน่อไม้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไผบ้านเฮ็ดปวกไก่น้อย กับผักขะแยงยายเงิงยายเงิงมาเก็บผักขะแยงมื้อนี้
ได้ฮอดบ่ได้ดอก
เก็บผักขะแยงมาตากแห้งเวียนพี่น้องเอ้ย
มีแต่
น้องดำผู้น้องดำก็ได้
เอาบ่เชื่อเลย
เพิ่นมาใส่มอง เอ้า หาย ผ่อน อ้ายกับน้องเพิ่นพี่น้อง
ห่วยเอาน้องไปพาน้องอันนั้นนะหำ
ตึกเข้มฟัง
มาพี่บางหำตกน้ำนะ พี่มานั่งห่มน้ำป่าสิ
ไม่ใช่น้องดำปลาน่ะ
ใช้ไข่บึง
โอ้ยบ่เห็นเด้
ฮะ
พี่น้องเอ้ยมาในปลาน้องดำ
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวจักโตเลยสิหาโต
อืม
เดี๋ยวป้าสิหาโตพี่น้องเอ้ยอ่ะอัดอัดลาไปขึ้นนั่นไอ้ดำไปลูก
อาร์ตเมียนลูกแล้วป้าหอยเมียนไม่กินนะ
น้องดาวเขากำลังมาพี่น้องมาตะไลงัว แม่เอามาหงาให้นะแค้นเสือนี่ แม่
เออ
วันไหนทั้งกล้ามนี่ยับขึ้นมาลูกขึ้นมา
จ้ะ
เออได้แล้ว แค่นั้นแล้วเออแล้ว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 เชิงกระจับบางหนึ่งอยู่นะ
บ่เห็น
เลยไปดุ้ง
จะมาได้สาย
มันแต่แรงง
เป็นกำลังคิดตึกแฮ โอ้ย
งมจับดีได้ไอ้ข้อจิได้สิหาบ่เห็นอีน่ะ
จุ่มเลยนี่ ดึงเข่งเด้อ
ไอ้
เบา น้องดำพี่น้อง น้องดำขี่คอน
อะไร
เอ้า เอาเพราะว่าอะไร อะไรยังไง ได้ป่ะ
ได้หลายอยู่ ได้พอกิน บ่หลายปานใด
ชิเมื่อแล้วบ่ปะเนี่ย
สิเมื่อแล้วเมื่อให้กินก่อนบัดนี้
เออ ไป ผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวมหกเพิ่นแบ่งปลาให้พี่น้อง บ่าวขอแบ่งปลาให้
ไม่ใหญ่โห
ไปยังปะ ฮะ คือบ่เอาคืนปลาจีนนะ เก็บปลาจีนบุรีนะคืน ไปเดินทางมาเนี่ย
ปราจีนบุรีบ่
เอาเดี๋ยวแม่
ขี่รถยังมา
จะถ่าย
ไถนา
พี่โก้คอยาว
โอ้ยผมมีน้ำจะกิน
โอ้
หวาน
พี่น้องเอ้ยดู
เอามาให้หน่อยสิ ฉันขอ
มีบ่งก็เล่นติ มีบ่งก็เล่นเอากูดินรับรอง โอ้ย
จะใช้ข้อย่านั่น
เอาถือ เดี๋ยวไทยก็ยาวมา
กินกูขอยาว
เตรียมโตว่าสัตว์แตกแตกแตกแตง แตงแตงแตง แตงเสียงรถไถ อันนี้บ่เป็นเสียงรถไถเด้อพี่น้องเสียงสาวซุยเอง <laughs> เสียงรถไถนะบ่ทันขึ้น เอา
หวานตากแดดเด้ออยู่ค่ะอาบน้ำคือกัน
ไปสิเมื่อแล้วบาด ลุย เหยียบเกียร์สิบเร่ง ไปเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อแล้วบาดนี้น้องดาวกับอ้ายเพิ่นที่เดินทางมาหาสองยายยายเงิงกับน้องดาว
ตายดีป่ะลูก
นั่งเที่ยงหน่อยลมเย็นบ่อยๆเที่ยงน้องดำ
มาหาหน่อไม้ฮะพักขะแยงพี่น้องเอ้ยหลบบ่ได้ยัง
ก็เลยมานั่งเศร้าเที่ยงน้องดำ
ได้ มานั่งเศร้าเตียงน้องดำนี่แหละ
เที่ยงน้อยๆพี่น้องเอ้ยลมเย็นเย็น ขอปิดคลิปลงเพียงสำนี้นะพ่อแม่พี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อสบายดีไปเลยเด้อบ๊ายบาย